Morning
คนเคยได้ยินไหมคะว่าถ้าเราฝันอยากได้อะไรอะเราต้องเห็นภาพมันก่อน ถ้าเรายังไม่เห็นภาพอะเราต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
จะพาทุกคนมาดูฝันอีกอันนึงของเรานะคะ
เราแวะเติมพลังที่ The Circle นะคะ เพราะว่าที่ที่จะไปใกล้กับ The Circle มาก แล้วก็ใกล้ บี ที เอส ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามา House Tour อีกแล้วค่ะ
นี่เราอยู่ที่โครงการปริญสาทรราชพฤกษ์ค่ะ
นี่คือส่วนกลางที่ออกแบบด้วยคอนเซปต์ Oxygen Community ค่ะสระว่ายน้ำฟิตเนสก็ Club House คือครบมากค่ะ
แล้วเข้าไปดูบ้านข้างในกันค่ะ
บ้านที่เรามาดูชื่อว่าวานานะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
สิ่งแรกที่เราเจอก็คือประตูเหล็กแบบพรีเมียมมากจากแบรนด์ Tostem
มาพร้อม digital door lock ค่ะ
ห้องนี้special มากค่ะ เรียกว่าห้องธรรมชาติ
ดูอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ นี่คือดีมาก มีกระจกตัดแสงบานใหญ่ นอกก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ใครจะนั่งทำงานจิบชาตรงนี้คือเหมาะมาก พื้นที่บ้านก็คือให้มากว้างมากเลยค่ะ พอตกแต่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
เป็น living area ขนาดใหญ่
เพิ่มพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนหรือว่าจะต่อเติมเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ตรงนี้ ที่พิมพ์ชอบมากก็คือมีกระจกบานใหญ่ที่ทำให้เราได้เปิดออกไปหาสวนของเราได้เลยค่ะ
เหมาะมากกับสายรักธรรมชาติ
มานั่งพักผ่อนหย่อนใจจิบกาแฟยามบ่ายได้เลยค่ะ ต่อกันที่ห้องครัวค่ะ แต่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือแบบห้องครัวยังสวยเลยอะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนๆเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวตลอดเลยค่ะ
พาไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันบ้างนะคะ
วัสดุที่ใช้ทุกอย่างก็จะพรีเมียมหมดเลยค่ะ ห้องนอนข้างล่างก็กว้างขวางเลยค่ะ สามารถเป็น guest room หรือว่าเป็นห้องสำหรับผู้ใหญ่ที่ไม่อยากเดินขึ้นไปชั้น สอง ก็ได้ค่ะ
มาเราไปดูชั้น สอง กันค่ะ
คนจะพาไปดู master bedroom ก่อนนะคะจำภาพนี้ไว้นะและความกว้างของมัน นี่คือตอน fully furnished นะคะใหญ่อะไรขนาดนี้ แต่คอนเซปต์เขาก็คือเป็น penthouse นะคะ
ออกแบบมาได้พิถีพิถันมาก
มีโซนกั้นที่สามารถทำกาแฟนั่งทำงานได้เลยค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มี walk-in closet แน่นอนมีห้องน้ำในตัวนะคะ เอาจริงๆ คือแบบไม่ต้องออกจากห้องนี้เลยค่ะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็น common area ของชั้น สอง ค่ะ สามารถมานั่งดูทีวีทำงานตรงนี้ได้
ต่อที่ห้องนอนถัดไปค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ ทุกห้องจะมีหน้าต่าง แล้วก็จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะสะดวกมากๆเลย อีกห้องนึงก็คือสวยไม่แพ้กันเลยค่ะเขาก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบาค่ะ คือสามารถต่อเติมได้อย่างสะดวกสบาย
และที่สำคัญที่นี่ทำเลดีมาก
เดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวกสบายแล้วก็ใกล้ บี ที เอส
จากราคา ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านบาท
ลดเหลือ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ สนใจมา House Tour แบบเราโทรไป หนึ่งเจ็ดห้าสาม ได้เลยนะคะ